นิวซีแลนด์เป็นบ้านของนกที่แปลกประหลาดมากมาย อย่างเช่นนกแก้วคากาโป ซึ่งเป็นนกแก้วโบราณหนึ่งเดียวของโลกที่บินไม่ได้ หรือจะเป็นนกกีวีที่หลายคนน่าจะรู้จักกัน แน่นอนว่านกที่เหลือเชื่ออย่างนกอินทรีฮาร์ตซึ่งเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์รู้จักก็อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ น่าเสียดายที่มันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ในขณะที่นกฮูยาเองก็เป็นนกที่พบได้เฉพาะในนิวซีแลนด์ ก็มีสถานะไม่ต่างกัน แต่นอกจากเรื่องที่มันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว อะไรกันล่ะที่ทำให้ขนของนกชนิดนี้แพงสุดๆ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของมันกันเลยดีกว่า ส่วนที่ท้ายเรื่องผมขอเอาเรื่องของนกแก้วคากาโปมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทำไมขนนกเส้นนี้จึงมีราคาแพงที่สุดในโลก ก่อนอื่นขอพูดถึงเนื้อหาจากข่าวกันซะหน่อย ตามรายงานจาก The Guardian เมื่อไม่กี่วันก่อน ได้พูดถึงขนของนกฮูยาหนึ่งเส้น ซึ่งเป็นขนที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มันเป็นขนของนกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และมันก็ขายได้ในราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านบาท และเพราะแบบนี้ขนของนกฮูยาจึงกลายเป็นขนนกราคาแพงที่สุดในโลกที่เคยขายในการประมูล ความจริงราคานี้ค่อนข้างสูงกว่าการประมาณในเบื้องต้น ซึ่งพวกเขาคิดว่าน่าจะขายอยู่ได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์ แต่การขายล่าสุดนี้กลับขายได้เกิน สี่หมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์เลยด้วยซ้ำ โดยเมื่อประมาณ สิบสี่ ปีก่อนหรือปีพ.ศ. สองห้าห้าสาม ขนของนกฮูยาถูกขายได้ในราคา แปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งก็ถือว่าแพงมากๆแล้วในตอนนั้น ขนของนกที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเส้นนี้มีน้ำหนัก เก้า กรัม ความจริงขนเส้นนี้มีราคาแพงกว่าทองคำมากๆ ตามตัวเลขล่าสุดจาก Gold Broker ทองคำหนึ่งกรัมจะมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ในขณะที่ขนนกมีราคามากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์ต่อกรัม รีอา มอริส หัวหน้าฝ่ายมัณฑนศิลป์ของโรงประมูลเชื่อว่าเหตุที่ราคาประมูลพุ่งสูงในครั้งนี้ เป็นเพราะว่านี่เป็นขนนกเพียงเส้นเดียวที่มีสภาพดีเยี่ยม ฮูยาเป็นนกที่พิเศษ มีผู้คนจำนวนมากที่มีความสัมพันธ์กับนกชนิดนี้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ขนนกเส้นนี้เป็นหนึ่งในขนนกฮูยาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยถูกขายในตลาด สภาพของขนไม่มีการจับกันเป็นก้อนมากนัก คุณจะเห็นว่ามันยังมีสภาพดีและยังมีสีอยู่มาก สีน้ำตาลเข้มและเป็นสีรุ้ง ไม่มีร่องรอยความเสียหายจากแมลงอีกด้วย ทั้งนี้ขนของนกฮูยาได้รับการจดทะเบียนเป็นตาอองกาตูตูรู หรือหากแปลเป็นภาษาอังกฤษก็หมายความว่าสมบัติที่แท้จริง มันเป็นขนนกที่ได้รับการคุ้มครองจากกระทรวงวัฒนธรรมและมรดก จะมีเพียงนักสะสมตาอองกาตูตูรูที่ลงทะเบียนเท่านั้นจึงจะสามารถซื้อขนนกชนิดนี้ได้ และหากไม่ได้รับอนุญาตจากนิวซีแลนด์ก็ไม่สามารถนำออกไปจากประเทศได้ด้วย นกฮูยาคืออะไร นกฮูยาเป็นนกชนิดหนึ่งที่พบได้เฉพาะบนเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์และเป็นนกที่สูญพันธุ์ไปแล้วโดยการพบเห็นนกชนิดนี้ครั้งสุดท้ายที่ได้รับการยืนยันคือปีพ.ศ. สองสี่ห้าศูนย์ ตามบันทึกระบุว่าสาเหตุการสูญพันธุ์ของนกชนิดนี้ก็คล้ายกับสัตว์พื้นเมืองชนิดอื่นๆของนิวซีแลนด์มันมีจุดเริ่มต้นมาจากการมาถึงของชาวยุโรปซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงก็มีการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยทั้งยังล่าสัตว์และยังนำสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นหนูเข้ามาด้วยด้วยเหตุนี้จึงทำให้ประชากรสัตว์หลายชนิดรวมทั้งนกชนิดนี้ต้องลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วจนสุดท้ายก็สูญพันธุ์แน่นอนว่าชาวมารีซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยเดิมก็มีส่วนรับผิดชอบเนื่องจากพวกเขาเองก็มีการล่านกชนิดนี้เพื่อเอาขนมาประดับเช่นกันฮูยาเป็นนกที่อาศัยได้ทั้งในพื้นที่ภูเขาและที่ราบลุ่มและอาจจะย้ายตามฤดูกาลอีกด้วยพวกมันกินพืชได้ทุกชนิดแมลงด้วงและแมงมุมก็ถือเป็นอาหารที่มันกินบ่อยแต่ดูเหมือนมันจะชอบตัวอ่อนของด้วงฮูฮูมากเป็นพิเศษพวกมันเป็นนกที่มีขนสีดำปลายสีขาวและสีเขียวเมทัลลิกมีเหนียงสีส้มสดใสซึ่งมีลักษณะโค้งมนอยู่ที่บริเวณจะงอยปากดวงตาเป็นสีน้ำตาลจะงอยปากเป็นสีขาวงาช้างโคนสีเทาขาและเท้ายาวเป็นสีเทาอมฟ้าจุดเด่นอย่างหนึ่งของนกชนิดนี้คือจะงอยปากที่แตกต่างกันซึ่งในนกเพศเมียจะมีจะงอยปากยาวบางและโค้งลงในขณะที่นกเพศผู้จะสั้นและอ้วนคล้ายกับของอีกาในเรื่องของขนาดตัวเพศเมียจะตัวใหญ่กว่าซึ่งจะโตได้ประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตรในขณะที่เพศผู้จะตัวใหญ่ได้ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรและพวกมันก็จะหนักระหว่าง สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมและแม้จะมีบันทึกเอาไว้ว่าเสียงของนกฮูยามีความไพเราะมากมันเป็นเสียงที่คล้ายกับขลุ่ยที่หลากหลายแต่นกชนิดนี้กลับเป็นนกที่นิ่งและเงียบแต่เมื่อมันเริ่มเปล่งเสียงอาจจะได้ยินไปไกลถึง สี่ร้อย เมตรแต่เท่าที่ทราบในตอนนี้ไม่มีการบันทึกเสียงที่แท้จริงของนกชนิดนี้มีเพียงการเลียนแบบเสียงโดยมนุษย์ซึ่งใช้วิธีผิวปากและเสียงที่ว่าก็ประมาณนี้ลองฟังกัน ทั้งนี้นกฮูยาถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมารีปรากฏอยู่ในเพลงและคำพูดขนของนกชนิดนี้มักจะสงวนไว้สำหรับลังกาธิราหรือหัวหน้าเผ่าและผู้ที่มีสถานะสูงส่งเท่านั้น ขอสรุปส่งท้ายเรื่องของนกฮูยาก่อนที่จะเข้าเรื่องของนกแก้วซะหน่อย คำถามที่ว่าทำไมขนนกชนิดนี้ถึงแพงจัง คำตอบเท่าที่ผมคิดได้ก็คือ มันเป็นนกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว มันเป็นนกที่มีประวัติที่พิเศษ แล้วก็เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในถิ่นที่อยู่ของมัน แถมยังยากที่จะครอบครองอีกด้วย เรียกว่าในมุมของนักสะสม มันคือของสะสมที่ limited สุดๆ ก็คงจะประมาณนี้ หรือคิดเห็นกันเช่นไรก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของนกแก้วโบราณที่พบได้เฉพาะในนิวซีแลนด์ นกแก้วคากาโปคืออะไร นกแก้วคากาโปในภาษาเมารีมีความหมายว่านกแก้วกลางคืน เป็นนกที่อยู่ในสกุลสไตรกอปมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Stercorarius apopterus บางทีนกชนิดนี้ก็ถูกเรียกว่านกแก้วฮูก มันเป็นนกแก้วที่บินไม่ได้ ที่พบในนิวซีแลนด์เท่านั้น มันเป็นหนึ่งในตัวอย่างของวิวัฒนาการบนเกาะที่โดดเดี่ยว จนทำให้เกิดลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนนกแก้วชนิดใดบนโลก บรรพบุรุษร่วมของนกแก้วคาคาโปและนกในสกุลเนสเตอร์ ได้แยกไปอยู่ต่างหากจากนกแก้วชนิดอื่นๆ หลังจากที่เกาะนิวซีแลนด์แยกตัวออกจากทวีปกอนวานาเมื่อประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปีก่อน จากนั้นอีก สิบสอง ล้านปีต่อมา หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อน นกแก้วคากาโปจึงแยกตัวออกจากสกุลเนสเตอร์อย่างสิ้นเชิง สำหรับนกที่อยู่ในสกุลเนสเตอร์ในโลกนี้มีอยู่ สี่ ชนิดคือ นกแก้วคาคานิวซีแลนด์ นกแก้วอีคา ทั้งสองชนิดนี้ยังไม่สูญพันธุ์ แต่ก็ถือว่าวิกฤตแล้ว ส่วนนกแก้วคาคานอร์ฟอกและนกแก้วคาคาแซทัมได้สูญพันธุ์ไปแล้วสำหรับเหตุที่นกแก้วคากาโปกลายเป็นอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ เนื่องจากในอดีตนิวซีแลนด์เป็นประเทศเกาะจะไม่มีสัตว์นักล่าที่อยู่บนพื้นดินเลย มันจึงทำให้นกแก้วคากาโปไม่จำเป็นต้องบิน สุดท้ายนกชนิดนี้ก็วิวัฒนาการเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่บินไม่ได้ แต่เมื่อมาถึงยุคนี้ ในยุคที่มีสัตว์ต่างถิ่นขึ้นมาบนเกาะมากมาย จึงทำให้นกแก้วคากาโปตกอยู่ในความเสี่ยงขั้นรุนแรง นกแก้วคากาโปคือนกที่ครองสถิติหลายรายการ นอกจากมันจะบินไม่ได้แล้ว นกชนิดนี้ยังเสียงดังมาก มันคือนกที่ส่งเสียงได้ดังที่สุดในโลก ตามบันทึกเสียงของนกแก้วชนิดนี้ดังได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เดซิเบล ซึ่งถือเป็นอันดับสี่ของสัตว์ที่มีเดซิเบลสูงสุดในอาณาจักรสัตว์ ส่วนสัตว์ที่เดซิเบลสูงที่สุดอันดับสองในอาณาจักรสัตว์คือ วาฬสีน้ำเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดซิเบล และอันดับหนึ่งก็คือกุ้งไก่ปืนลายเสือ สองร้อย เดซิเบล ทั้งนี้นกแก้วคากาโปจะส่งเสียงร้องคล้ายกับกบ และยังร้องติดต่อกันได้นานถึง สาม เดือน วันละ แปด ชั่วโมง และจะร้องได้ยินไปไกลได้ถึง ห้า กิโลเมตร ร้องขนาดนี้เพื่อนบ้านคงรำคาญน่าดู น้ำหนักตัวของมันก็ถือว่าเป็นผู้ครองสถิติโลก เพราะมันเป็นนกแก้วที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก นกแก้วคากาโปมีขนาดตัวระหว่าง ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ เซนติเมตร และอาจหนักเกิน สี่ กิโลกรัม แถมยังเป็นนกที่มีอายุยืนมากด้วย ตามสถิตินกแก้วคากาโปถือเป็นนกแก้วที่มีอายุยืนที่สุด โดยนกแก้วคากาโปในธรรมชาติพบอายุยืนเกิน หนึ่งร้อย ปี และยังอาจเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่หากินตอนกลางคืนอีกด้วย ต่อไปมาดูเรื่องน่ารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนกแก้วคากาโป นกแก้วคากาโปตัวเต็มวัยจะมีลำตัวเป็นสีเขียวแต้มด้วยสีน้ำตาลและเหลือง ช่วยให้มันสามารถพรางตัวได้ดีบนผืนป่า แต่ในวัยอ่อนสีสันจะไม่สดใส และหน้าตาจะละม้ายคล้ายกับนกฮูก มันจะมีสีออกน้ำตาล และแม้นกแก้วคากาโปจะบินไม่ได้ แต่มันก็ปีนต้นไม้ได้เก่ง และจะทำโพรงอยู่ใต้ดินเหมือนกับกระต่าย แต่เดิมพวกมันเคยอยู่กระจายทั่วไปที่เกาะเหนือ เกาะใต้ และเกาะสจวต รวมถึงเกาะเล็กๆทางตอนใต้ของนิวซีแลนด์ มันเป็นนกที่สามารถอยู่ได้ในป่าทุกรูปแบบ แต่พวกมันก็พบเข้ากับการล่าโดยชาวเมารี และการมาถึงของชาวยุโรปที่มาตั้งถิ่นฐานในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งได้นำสัตว์ต่างถิ่นเช่นสุนัขและตัวพอสซัม ซึ่งเป็นสัตว์นักล่า จนเป็นเหตุให้นกแก้วคากาโปต้องอยู่ในสถานะสูญพันธุ์ จนในช่วงปีพศ สองสี่สามสาม ก็เกิดโครงการอนุรักษ์ที่จริงจัง พวกเขาเริ่มรวบรวมนกแก้วคากาโปที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมด ย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ เพื่อสงวนพันธุ์นกแก้วคากาโปไม่ให้สูญพันธุ์ไป แต่การขยายพันธุ์นกชนิดนี้ก็ไม่ง่าย เพราะนอกจากจะต้องต่อสู้กับสัตว์นักล่าแล้ว นกแก้วคากาโปยังขยายพันธุ์ได้ยาก เพราะในที่อยู่ใหม่ของนกชนิดนี้ ไม่มีต้นไม้ที่ชื่อว่าลิมู ซึ่งเป็นต้นสนที่ผลิตเมล็ดพืชของโปรดและค่อนข้างสำคัญต่อการขยายพันธุ์ของนกแก้วคากาโป และถึงจะเอามาปลูกก็ยากที่จะเติบโตได้ดี นั่นเพราะความแตกต่างของอุณหภูมิ และแม้นกแก้วจะผสมพันธุ์ได้แล้ว จะมีไข่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สมบูรณ์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตายตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อน ซึ่งหมายความว่าไข่มากกว่าครึ่งจะไม่ฟักตัวเลยด้วยซ้ำ และเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับลูกนกเหล่านี้ นักชีววิทยาและอาสาสมัครจากทั่วโลก ต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าระวังรังของนกพวกนี้ตลอดฤดูผสมพันธุ์ และเตรียมพร้อมที่จะเลี้ยงดูลูกนกที่ไม่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่อย่างเพียงพอด้วยมือ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ได้มากที่สุด ปัจจุบันเหลือนกชนิดนี้อยู่บนเกาะคอฟิสและเกาะชอกี้ ซึ่งเป็นเกาะที่ถูกใช้เป็นแหล่งอนุรักษ์นก ทำให้ปริมาณนกแก้วคากาโปเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย โดยในปีพศ สองห้าสามแปด มีนกแก้วคากาโปอยู่เพียง ห้าสิบห้า ตัว จนปีพศ สองห้าห้าสอง ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัว จนในปีพศ สองห้าห้าหก มีรายงานว่าพวกมันเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัว และในตอนนี้ก็เกิน สองร้อย ตัวแล้ว ปัจจุบันนกแก้วคากาโปอยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องอะไรคือนกฮูยาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนราคา หนึ่งล้านบาทต่อเส้น สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์ทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย